แกะกล่องและรีวิวไฟเซลฟี่ที่กำลังมาแรงที่สุดในเวลานี้ D-1 นี่ เล็กกระทัดรัดว้าว
ห้าห้าห้า Infinity.
นี่ครับขนาดของเขาครับเล็กแบบประมาณอุ้งมือเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับไฟเซลฟี่ตัวนี้กำลังมาแรงที่สุดในเวลานี้ครับร้านที่ผมได้มานะครับเขาขายไปแล้ว สองพัน เกือบ สามพัน ชิ้นนะครับคิดดูดิครับร้านเดียวเท่านั้นนะครับแล้วมีกี่ร้านที่ขายยอดรวมขายทั้งหมดผมว่าขายไปแล้วเป็นหมื่นชิ้นแน่นอนครับมันคือไฟเซลฟี่ครับตัวเล็กกระทัดรัดนิดเดียวมากที่สำคัญมาพร้อมคลิปติดที่แบบทำเป็นขาตั้งก็ได้ติดมือถือก็ได้ติดกับโต๊ะติดกับอะไรก็ได้คือมันอเนกประสงค์มากๆสุดๆที่สำคัญก็คือเป็นแบบชาร์จแบตครับไร้สายไม่ต้องใส่ถ่านชาร์จแบตแบตหมดก็ชาร์จเอาอย่างนี้ได้เลย สุดยอดคือทุกวันเนี้ยคนแบบชอบอยู่แล้วถ่ายเซลฟี่นะครับแต่บางจังหวะเราอยากถ่ายพระอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมครับอ้าวมืดเวลาเราถ่ายย้อนแสงเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ครับมันเพิ่มแสงเข้าไปให้เราปุ๊บทีนี้หน้าใสสว่างถ่ายรูปออกมาสวยอย่างแน่นอนครับคนเนี่ยชอบเซลฟี่มากทุกวันนี้เจ้านี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆเพราะตัวเล็กน้ำหนักเบามากด้วยนะครับอ่ามาเดี๋ยวย้อนไปในการแกะกล่องครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเต็มๆเลยครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะมาอ่ะนี่ครับ D-1 Small Seashell Meeting Fill Light นะครับของที่ใช้ได้จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นนะครับเพราะบอกว่ามือถือแล็ปท็อปมอนิเตอร์ tripod จริงๆแล้วใช้ทุกที่ครับวางกับพื้นก็ได้ติดกับโต๊ะเองได้เลยใช้ในรถก็ได้ได้ทุกที่จริงๆครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไม่ต้องห่วงนะครับนี่ Small Seashell is waiting for your opening รอให้คุณมาเปิดมันนะครับเดี๋ยวก็ใส่เลยเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเปิดก่อนเลย ไม่ใช่เปิดอย่างนั้นเปิดกล่องอย่างนี้อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่มันจะมีสองสีขาวกับดำนะครับจัดสีขาวมาเพราะว่าโทรศัพท์ผมดำอยู่แล้วถ้ามันดำหมดมันจะทึมๆไปหมดแล้วเอาสีขาวตัดมาบ้างนะครับอย่างนี้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับแกะกล่องครับสัมผัสแรกเอ๊ะจริงๆก็ดูแล้วนี่นะตอนต้น <laughs> อ่ะมาดูกันครับเปิดมาบ้าม super small but super bright ด้วยครับเล็กแต่ก็ bright สว่างกิ้งเลยอ่านี่ครับเปิดมานี่เดี๋ยวถ้าเก็บอย่างนี้เลยนะครับ แกะเนี่ยมาก่อนแล้วกัน สิ่งที่ได้มาในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีตัวไฟของเราเนี่ยที่เขาเรียกว่า seashell seashell เนี่ยก็คือแบบอ่ามันเหมือนแบบหอยเหี่ยวใช่ไหมเป็นลายอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วไฟอยู่ด้านหน้าก็เรียกปกตินะยังไม่ได้แกะนะครับแกะมาดูก่อนก็ได้ ปั๊บนี่อ่าโอเคอันนี้นะครับตัวไฟของเรานี่เป็นตัวคลิปอเนกประสงค์ครับบอกเลยจะแบบหนีบกับอะไรก็ได้ติดปรับหมุนหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับเขาบอกนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับนี่เปิดออกมาอย่างนี้ได้อีกเห็นไหมแจ๋วมากอ่า โอเค แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับเล็กๆมาให้เป็น Type C นะครับซึ่งเรามีสายชาร์จมือถือก็ชาร์จได้อยู่แล้วเหมือนกัน Type C นะครับอ่าแล้วก็คู่มือนะครับมีแค่นี้เท่านั้นนะครับในหนึ่งกล่องมีสี่อย่างนี้เลยคราวนี้ครับเริ่มต้นเราดูที่ตัวไฟของเราครับจะเห็นได้ว่ามันมีเนี่ยสองด้านเราสามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะครับนี่เสียบเข้ากับตรงนี้เลยนะแล้วตรงนี้มันก็จะแบบหมุนๆได้สามร้อยสิบองศาเดี๋ยวค่อยทำให้ดูแล้วกันนะครับเสียบบนเสียบล่างก็ได้ด้านนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยปุ่มเดียวนะครับด้านนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะผมลองเปิดดูก่อนเลยแล้วกันนะ มีไหม อ่ากดค้างเพื่อเปิดครับนี่เห็นไหมครับอ่าเขาว่ามันมีไฟสามสีนะครับนี่กดหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับ โอ้ สีหนึ่งมีสามระดับเนี่ยหนึ่งสองสามเห็นไหมครับขาวสามระดับแล้วกดไปอีกทีหนึ่งเป็นสีอ่าสีธรรมชาติผสมมาขาวเหลืองใช่ไหมหนึ่งสองสามครับแล้วก็อีกทีหนึ่งอ๋ออันนี้อันนี้สีผสมสีผสมอ่าโอเคผสมก่อนครับหนึ่งสองสามปุ๊บมาขาวหนึ่งขาวสองขาวสามแล้วก็เหลืองครับเหลืองหนึ่งเหลืองสองเหลืองสามวอมไว้อ่า มันก็จะได้ภาพที่แตกต่างกันนะครับอ่าสมมติมันต้องมันต้องของมืดนะเนาะถึงจะเห็นอ่าซูมเข้าไป อันนี้ไม่สว่างแล้วผมมีไฟสตูดิโอนะครับมาลองดูอ่ะนี่ปึ๊บ นะ แสงก็เปลี่ยนเลยนะครับนะพอเปลี่ยนแสงก็เสียงเปลี่ยนว่าอุณหภูมิของภาพก็เปลี่ยนไปอ่านี่แล้วแต่การใช้งานนะครับเออเจ๋ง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  อ่ากดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดค้างเพื่อปิด เมื่อปิดแล้วเปิดใหม่เดานะว่าน่าจะกลับมาเป็นแบบเดิมเมื่อกี้ที่เราค้างไว้อยู่อ่าใช่ครับกลับมาเป็นวงไว้เป็นส้มที่เราค้างไว้อยู่นั่นเองแค่นี้ครับใช้งานง่ายๆปุ่มเดียวแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากเลยครับปุ่มเดียวมันถึงขายดีเพราะว่าความง่ายในการใช้งานด้วยนะครับเพราะวันนี้คนเขาแค่อยากถ่ายรูปอะแล้วก็แบบไม่ได้อยากจะแบบต้องมีไฟที่ต้องปรับเลือกอะไรเยอะแยะมากมายขอแค่แบบเปิดปิดแค่นี้พอแค่นี้ผมว่าโอเคดีมากๆเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราก็ติดเข้ากับตัวนี่ได้เลยตัวเรียกว่าอะไรเนี่ย ฐานเนาะ <laughs> ไม่ถูกเหมือนกันนะครับใส่เข้าไปแล้วก็หมุน ซึ่งอันเนี้ยอยู่ที่การใช้งานเลยครับเราจะหันด้านไหนหมุนยังไงก็ได้แล้วแบบมันมีตัวที่ล็อกตรงเนี้ยสมมติว่าเราด้านนี้อยู่อย่างเงี้ยเอ้ยอยากจะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่ะสมมติอยู่อย่างงี้จะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็แค่หมุนได้เลยนะครับอ่ะเปิดเปิดเล่นติดหมุนได้เลยนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ล็อกก็ได้ให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยได้สามร้อยสิบองศาเหมือนที่บอกนะครับก็ตัวนี้มันจะปรับได้อย่างงี้ครับกึบกึบได้อย่างงี้เลย นะครับซึ่งส่วนมากก็น่าต้องหันออกเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นตัวที่กิ๊บติดอะไรอะไรต่างๆนานาอย่างนั้นนะครับซึ่งตัวกิ๊บเนี่ยผมบอกเลยครับมันเปิดปิดอ้าแบบออกได้หมดเลยนะครับเราสามารถใช้เป็นขาตั้งแบบปกติก็ได้นะครับ ขาตั้งปกติหมายความว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ตั้งแค่นี้วางได้เลยเห็นไหมนี่ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับหรือว่าอันนี้ใช้สำหรับการหนีบอาจจะหนีบกับอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องลองใช้ดูอีกทีนะครับนะอ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วแล้วตรงเนี้ยเขาทำเป็นช่องร่องอย่างนี้มารวมไปถึง ตรงนี้ครับเป็นซิลิโคนนิ่มๆเพื่ออะไรรู้ไหมครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ซื้อสิ่งนี้ไปไปเซลฟี่ครับเพราะฉะนั้นเขาทำช่องว่างนี้ไว้เพื่อหลบกล้องนั่นเองเห็นไหมครับ นี่เมื่อติดก็จะหลบกล้องอ่ะเดี๋ยวผมเปิดลองเปิดให้ดูนี่เห็นไหมครับมันจะไม่บังกล้องอ่าเขาทำมีช่องไว้สำหรับหลบกล้องหน้านั่นเองนะครับถ้ากล้องหลังก็มีปัญหา <coughs> ถ้าเป็นกล้องหลังก็มีปัญหาครับเราก็สามารถใช้ได้เลยปกติมันไม่ต้องบังกล้องอยู่แล้วนะครับนี่มีหลบกล้องหน้าให้สุดยอดเวลาถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็เปิดไฟหน่อย ปุ๊บอ่าก็จะได้ภาพที่มีอะไรมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมค่อยเปรียบเทียบภาพให้ดูแล้วกันนะครับหรือบางทีกับแบบขอบโต๊ะขอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความเป็นคลิปหนีบอย่างเงี้ยหนีบเข้าได้เลยจริงๆนะครับเนี่ยหนีบเข้าอย่างนี้เลย จบเห็นไหมครับแล้วก็ปรับมุมองศาให้มันได้ที่เราต้องการแค่เนี้ยดูดิ คือคือผมบอกครับมันใช้ได้ทุกที่มันเอาเป็นหนีบเอาไปติดอะไรได้ทุกที่หมดเลยนะครับส่วนตัวข้างหลังนี้นะครับที่เปิดมาเนี่ยเขาบอกว่านะครับเอาไว้สำหรับ ติดพวกหน้าจอ พี ซี หรืออะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสมมตินี่คือหน้าจอของ โน้ตบุ๊กหรือว่ามอนิเตอร์เรานะครับอันนี้เปิดไว้ครับแล้วก็เกี่ยวไปอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เมื่อติดอยู่ข้างหลังอย่างนี้เพราะว่าบางทีตัวหน้าจอหรือมอนิเตอร์เราอ่ะมันกว้างไงมันกว้างมากแล้วบางทีตัวเนี้ยมันหนีบเข้าไปได้อ่ามันหนีบเข้าไปได้หรือบางทีมันจะไปบังไปอะไรอย่างเงี้ยการที่ใช้ตัวแบบเนี้ยมันจะไม่บังเห็นไหมครับดูดิ ติดอยู่ข้างบนนิดเดียวแล้วก็สามารถไฟส่องมาได้อะไรอย่างนี้อ่าอันนี้มันแล้วแต่การใช้งานนะครับลองไปดูคือเขาทำมาให้พร้อมให้เราใช้งานได้พร้อมนะครับจะหนีบจะเกี่ยวตรงนี้อะไรก็ได้เสร็จปุ๊บเราก็หันหมุนหมุนมุมมองไฟตามที่ต้องการได้เลยแบบนี้นะครับรวมไปถึงใช้กับขาตั้งกล้องธรรมดาทั่วไปได้เพราะว่าหัวตรงเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนพวกตามขาตั้งกล้องที่เขามีเป็นเป็นแง่งๆขึ้นมาอยู่แล้วครับเราสามารถหมุนเสียบเข้าได้กับทุกอันเลยนะครับนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่ทำให้มันขายดีครับมันอเนกประสงค์มันครอบคลุมมันใช้ได้ครบถ้วนที่สำคัญรูปร่างสวยงามด้วยเป็นแบบหอยอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนว่าเปลือกหอยเท่มากถึงตัวผมชอบนะครับอย่างที่บอกมีสีขาวกับสีดำเพื่อนๆชอบสีใดจัดได้นะครับทีนี้มาดูเรื่องของน้ำหนักกันครับตอนที่ซื้อครับเขาบอกแค่น้ำหนักของตัวนี้เขาไม่ได้บอกรวมๆเดี๋ยวผมชั่งรวมให้หมดดูเลยนะครับเฉพาะตัวไฟนะครับ ประมาณสี่สิบสามกรัมครับบวกตัวคลิปหนีบที่เข้าไปด้วย ประมาณเจ็ดสิบสี่กรัมครับและเผื่อบางทีพกสายชาร์จด้วยอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับแปดสิบกรัมเท่านั้นครับนิดเดียวมาก เทียบกับมือถือคนละเรื่องเลยมือถือสามร้อยกว่ากรัม อืออ้าวสองร้อยแปดสิบเหรอ มือถึงร้อยแปดสิบกรัมดูดิครับถือว่าเบามากๆครับบอกแล้วเบาจริงๆยิ่งแค่ตัวไฟเนี่ยเบาหวิวเลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับอยากเห็นกันใช่ไหมครับว่าภาพที่ได้จากการใช้แสงตัวเนี้ยมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไฟสามแบบกับแบบไม่เปิดไฟให้ดูแล้วกันนะครับในหลายที่เอาแบบปกติหรือว่าย้อนแสงอะไรอย่างงี้นะครับตรงนี้คือผมมีไฟสตูอยู่บางทีมามันก็สว่างนะครับผมปิดให้หมดเลยเป็นแค่แบบไฟธรรมชาติเหมือนถ่ายในห้องมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้ไฟตัวนี้ช่วยดูนะครับว่ามันจะช่วยได้มากขนาดไหนนะครับ อ่ะชุดแรกนี้เป็นการถ่ายกับไฟห้องปกตินะครับทดลองที่ไฟขาวก่อนสามระดับนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าไฟที่แรงสุดเลยมันก็จะทำให้ตัวหน้าเรามันโดดออกมานะครับไม่กลืนกับพื้นหลังนะครับทีนี้ไปที่ไฟเหลืองครับวางไว้เห็นไหมครับอ่าก็เหมือนกันแต่ว่าก็อีกโทนนึงจะโทนอุ่นๆหน่อยนะครับและสุดท้ายแสงธรรมชาตินะครับก็ผสมขาวเหลืองก็อันนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับมันดูไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้เหลืองเกินไปนะครับอันนี้คือแบบไฟแสงธรรมชาติไฟห้องน้ำไม่ได้เปิดไฟสตูเลยนะครับใช้ไฟจากหน้ากล้องตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ่าใช้ไฟคลิปดีนะครับต่อไปครับลองแบบย้อนแสงครับนี่หน้ามืดตึ๊บเลยครับมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับอ่าลองเหมือนเดิมครับลองที่ไฟขาวก่อนนะครับก็ถ้าเป็นระดับสูงสุดนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับไฟข้างหลังมันจะ drop ลงไปแล้วก็เห็นหน้าเราสว่างขึ้นโอ้ช่วยได้มากเลยนะครับคราวนี้ไปที่แสงเหลืองครับนี่เหมือนกันครับถ้าตัวที่ไฟสว่างสูงสุดมันก็จะทำให้ภาพออกมาแบบสวยเลยข้างหลังไฟข้างหลังมัน drop ลงไปแล้วหน้าเราสว่างขึ้นมานะครับรวมไปถึงถ้าสุดท้ายไฟผสมครับสวยเหมือนกันเหมือนเดิมครับผมชอบในที่สุดนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นไฟที่แรงสุดก็จะทำให้หน้าเราเด่นชัดขึ้นมาได้นี่ไม่ได้เชื่อครับไฟเล็กนิดเดียวแค่นี้สามารถทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับว้าวเห็นไหมครับตัวเล็กแค่นี้แต่ใช้งานได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมว่าถูกใจหลายคนแน่นอนครับสำหรับผู้หญิงที่ชอบเซลฟี่มากๆหรือแม้แต่พ่อบ้านใจกล้าอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยโดนบ่นประจำครับถ่ายหน้ามืดมั่งย้อนแสงหน้าไม่ใสไม่เนียนไม่ขาวอะไรอย่างงี้นะครับเจ้าตัวนี้ตัวเดียวช่วยได้เลยนะครับรับรองเราก็ไปใช้ดูนะครับแล้วจะติดใจจะกลายเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยทีนี้ถ้าขาดไปนี่เรียบร้อยถ่ายภาพไม่สวยเลยนะครับอ่ะลองดูนะครับยังไงถ้าเพื่อนสนใจผมให้ลิงก์สินค้าที่ใต้วิดีโอนะครับอยากได้ก็จัดกันไปเลยนะครับผู้ชายผู้หญิงจำเป็นหมดในยุคนี้นะครับการเซลฟี่นะครับสำคัญ <laughs> มันไม่ใช่แค่เซลฟี่นะบางทีแบบอ่าเราจะอ่านหนังสือใช่ไหมครับอยู่ในห้องที่มืดก็เนี่ยตรงนี้ก็ตรงนี้เอาถอยไกลหน่อยแล้วก็ส่องมามันก็จะได้แสงสว่างที่แบบพอดีที่มันก็ปรับแสงได้อ่าสีขาวอาจจะปวดตาหนังสือก็เลือกเป็นไฟสีเหลืองหรือไฟผสมขาวเหลืองอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับมันไม่ได้ใช้แค่เซลฟี่ได้อย่างเดียวใช้ได้หลายๆงานเลยนะครับกลางคงกลางคืนปั่นจักรยานหรืออะไรเงี้ยได้หมดนะครับเพราะมีคลิปหนีบเอาไปติดได้ทุกที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับดีมากเลยตัวนี้นะอะไรลงสุดๆมิน่าล่ะถึงได้ขายดีขนาดนั้นนะครับสนใจจัดนะครับลิงก์ใต้วิดีโอ โอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้เพื่อนๆจะได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆในโลกเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่เซลฟี่ต่อดีกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องโดนเมียด่าแล้วจ้า